สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
นางสาวไตรศุลีไตรสรณกุล เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และโฆษกกระทรวงมหาดไทย ชี้แจงถึงกรณีการออกหนังสือของกรมการปกครอง เรื่องกำชับเจ้าหน้าที่ และผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการประชาชนที่เป็นประเด็นในขณะนี้ เรื่องการใช้สรรพนามเรียกผู้เข้ารับบริการว่าคุณหรือคุณลูกค้า แทนคุณลุงคุณป้าโดยระบุว่ากรณีดังกล่าวมีต้นเรื่องจากที่กรมการปกครองได้รับแจ้งจากสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีผ่านศูนย์ดำรงธรรมเกี่ยวกับข้อเสนอของประชาชนผู้รับบริการ เรื่องขอเสนอความคิดเห็นเกี่ยวกับการเรียกสรรพนามลูกค้าของเจ้าหน้าที่ให้บริการที่ศูนย์บริการภาครัฐแบบเบ็ดเสร็จที่ให้บริการในห้างสรรพสินค้าเนื่องจากมีผู้ร้องเรียนได้เข้ารับบริการณศูนย์บริการภาครัฐแบบเบ็ดเสร็จแจ้งว่าพนักงานที่ให้บริการมักใช้สรรพนามในการเรียกผู้เข้ารับบริการว่าป้าและลุง ซึ่งผู้เข้ารับบริการเห็นว่าไม่เหมาะสม เห็นควรให้มีมาตรการไม่ให้เรียกลูกค้าด้วยคำดังกล่าว และให้ใช้คำว่าคุณหรือคุณลูกค้าแทน ทางกรมการปกครองจึงได้มีหนังสือแจ้งจังหวัดที่มีศูนย์เคาน์เตอร์บริการอำเภอยิ้ม ซึ่งเป็นหน่วยที่ให้บริการด้านการทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชนอยู่ภายในห้างสรรพสินค้า โดยในแต่ละวันจะมีผู้มาใช้บริการหลากหลายประเภท จึงได้แจ้งกำชับให้เจ้าหน้าที่ให้บริการแก่ประชาชนด้วยความสุภาพ ทั้งกิริยา วาจา ตามแนวทางการสื่อสารและหลักมารยาทสากลอย่างเหมาะสม ตามข้อเสนอของประชาชนผู้รับบริการที่ร้องเรียน การระบุว่าสรรพนามเรียกผู้รับบริการว่าป้า ลุง ไม่เหมาะสม และเห็นควรให้ใช้คำว่าคุณหรือคุณลูกค้านั้น เป็นเพียงข้อเสนอของประชาชนไม่ใช่คำที่กรมการปกครองได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ณจุดบริการภาครัฐแบบเบ็ดเสร็จต้องใช้กับผู้รับบริการทุกคน ในการปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานให้บริการด้านการทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชนยังคงสามารถใช้ดุลพินิจและวิจารณญาณในการให้บริการตามความเหมาะสมกับสถานการณ์และบริบทของแต่ละพื้นที่ด้วยความสุภาพทั้งกิริยา วาจา เพื่อสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้กับประชาชนผู้รับบริการตามเป้าหมายของกรมการปกครอง นางสาวไตรศุลีบอกอีกว่าข้อความที่ปรากฏในหนังสือของกรมการปกครองที่ออกไปก่อนหน้านี้และมีการเผยแพร่ในสังคมออนไลน์นั้นอาจยังไม่ชัดเจนทำให้ผู้อ่านเกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อน ดังนั้นสำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครองอยู่ในขั้นตอนการออกหนังสือฉบับใหม่เพื่อการสื่อสารที่ชัดเจนต่อไป